วันที่
สวัสดีครับ
ทำบุญ 100 บาทจะมีสิทธิ์ได้วัตถุมงคลมอบให้
พบกับ รายการดีๆ คุณชายแอ๊ด
ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดตีใหญ่หรือจะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อมาลัยรุ่นใหม่ท่าน
จะเล่าเรื่อง สิ่งดีๆอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ดี
เอี่ยมสมนะคะ หลวงพ่อพร้อมออกให้เลยสำหรับในวันนี้
เช่น
นะถือว่าช่วยหลวงพ่อ
วันนี้วันสำคัญ
พี่จ๋า
สถานที่สำคัญ
นะสละทรัพย์คนละน้อยนะคะ
บุคคลสำคัญ นะครับ
สมทบทุนในการสร้างกุฏิเจ้าอาวาสหลังใหม่ค่ะ
ก็จะมาแนะนำกันแล้วก็พาท่านไปชมพาท่านไปดู แล้ววันนี้ผมยืนอยู่ที่วัดบางหญ้าแพรก ตำบลท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร วันนี้เป็นวันมาฆบูชาสำคัญของชาวพุทธเรา อุโบสถหลังเก่า ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ด้านในนั้นก็คือจะมี หลวงพ่อพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงพ่อมาลัยอุทโย เจ้าของ ตะกรุดตีใหญ่ ดวงตาสวรรค์ ซึ่งมีผู้สาธารณชนมาทำบุญแล้วก็มากราบไหว้บูชา แล้วก็มีสิ่งต่างๆมากมาย ซึ่งเดี๋ยวผม จะพาท่านเข้าไปชมว่า มาหลวงพ่อท่านเมตตาอย่างไง ก็จะพาท่านไปชมแล้วก็ ดูบรรยากาศต่างๆ พอมีหลวงพ่อมาลัย แล้วก็ความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มาในวันสำคัญนี้ เดี๋ยว
นะแล้ว
พาผมเข้าไปด้านใน นะครับ
ไม้ความหวังให้ทุกท่านได้ร่วมทำบุญนะคะ
เป็นวันมหา มงคลชัย จะจัดงานอันยิ่งใหญ่ เชิญหญิงชาย ที่ใจนอบน้อม มาที่วัด บางหญ้าแพรกอยู่ใกล้แยกท่าฉลอมอำเภอเมืองรุ่งเรืองพร้อมตำบลท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสา คร มาอวยพรหลวงพ่อมาลัยเป็นพระผู้ใหญ่ ใจแน่นอนหรือพระครูอุทัยธรรมสาครโปรดมาอวยพรหลวงพ่อ มาลัย เชิญมาเกื้อหนุนทำบุญวัน เกิดมากันเถิดท่าน ทั้งหลายบอกนายนาชาวมหาชัยชาวจีนชาวไทยหญิงชายชาวมอญ อยู่ใกล้ไกลเหนือใต้เชิญมาลูกศิษย์ลูกหาเชิญมากันก่อนมากราบหลวงพ่อ แล้วขอพรเจริญแน่นอนพรหลวงพ่อ มาลัย